สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะอยู่กับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะวันนี้เราเจอกันในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะวันนี้ถ้าไปดูตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิดประจำวันนี้เนี่ยสูงทีเดียวนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันนี้อยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบสอง รายและถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราอยู่กับตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิดระดับ สองพัน ปลายปลาย สามพัน สี่พัน มาร่วมเดือนแล้วนะคะแล้วอยากให้ลองนึกภาพดูว่าผู้ป่วยเก่าก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลผู้ป่วยใหม่ก็เติมเข้ามา สามพัน สี่พัน สามพัน สี่พัน เติมเข้ามาแล้วคิดดูสิว่าเตียงของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital จะมีเหลือได้อย่างไรแล้วแบบนี้ค่ะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดหาเตียงจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรจะมีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลเอกชนแล้วตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนยังมีเตียงอยู่ไหมและรวมถึงแนวทางล่าสุดค่ะที่เราจะคุยกันในวันนี้ด้วยกับเรื่องของ Home Isolation หรือว่าแนวทางการรักษาผู้ป่วยโควิดที่บ้านแนวทางนี้น่าสนใจในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้แนวทางนี้มาแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดตอนนี้บ้านเรากำลังจะใช้แนวทางนี้แต่รูปแบบจะเป็นยังไงแตกต่างจากในต่างประเทศหรือไม่อย่างไรเราพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะกับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีนะคะเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณนันทิยาครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะขออนุญาตเรียนถามกับเรื่องเตียงก่อนแล้วกันนะคะเรื่องของเตียงเนี่ยคือถ้าดูจากในข่าวตอนนี้จะรู้สึกว่าโอ้โหตอนนี้เตียงวิกฤตแล้วมันเต็มไปหมดแล้วแต่คุณหมออยู่ในระบบเนี่ยอยากจะทราบข้อมูลข้อเท็จจริงตอนนี้ว่าตกลงตอนนี้มันเข้าขั้นที่เรียกว่าวิกฤตได้หรือยังคะ
ก็ต้องเรียนว่าบางพื้นที่อาจจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าวิกฤตได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างเพิ่มขึ้นเร็วกว่าจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหาย ทำให้จำนวนเตียงที่เราเตรียมไว้เนี่ยอาจจะเริ่มไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ส่วนพื้นที่อื่นต่างจังหวัดบางแห่งก็ยังมีพอพออยู่นะครับดังนั้นการที่วิกฤตเนี่ยอาจจะดูเป็นที่ที่ไปซึ่งขณะนี้เขาก็เท่าที่ดูข้อมูลก็กรุงเทพปริมณฑลอาจจะมีความตึงตัวค่อนข้างมากครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้พูดถึงเตียงทั้งในทุกระดับสีเลยหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าต้องเรียนว่าเตียงตอนนี้เราเตรียมตั้งแต่สีเขียวโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
นำโรงแรมมาใช้เป็นโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งในโรงพยาบาลเองที่ส่วนใหญ่เราจะรับสีเหลืองซึ่งมีอาการลงปอดอักเสบบางส่วนหรือว่าสีแดงที่อาจจะจำเป็นต้องใช้ ไอ ซี ยู เนี่ยก็เรียนว่าอาจจะค่อนข้างตึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราได้ขอความร่วมมือไปยังอย่างกรณีของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเราได้มีการพูดคุยขอความร่วมมือกับเขายังไงบ้างแล้วตอนนี้โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนยังมีเตียงเหลืออยู่หรือเปล่าคะคุณหมอ
ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็เมื่อเห็นตัวเลขดังกล่าวเราก็พยายามที่จะขอความร่วมมือจริงๆทั้งรัฐและเอกชนนะครับพยายามที่จะขยายเตียงเพื่อมารองรับแต่ในส่วนของสปสช.ที่เราดูแลส่วนหน่วยบริการทุกทุกระดับอยู่เนี่ยนะครับก็พยายามประสานกับโรงพยาบาลเอกชนซึ่งอาจจะมีศักยภาพในการขยายเตียงโดยใช้ส่วนอื่นๆเช่นโรงแรมนำมาใช้เป็นเตียงเนี่ยมากมากหน่อยเราก็เมื่อสองวันก่อนก็ขอให้ขยายเพิ่มอีกสักพันเตียงนะครับแต่อะไรก็ตามต้องเรียนนะครับว่าจำนวนเตียงเนี่ยอาจจะหาไม่ยากแต่จำนวนบุคลากรที่เราต้องไปดูแลเพราะว่าเพิ่มเตียงแต่ว่าไม่มีบุคลากรพอเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาดังนั้นจะต้องหากลวิธีอย่างไรที่ทำให้ใช้บุคลากรไม่มากเกินไปแล้วก็ยังดูแลผู้ป่วยได้ต้องเรียนนะครับจำนวนผู้ป่วยที่มากอย่างไรเนี่ยถ้าไปดูสัดส่วนเนี่ย
ค่ะ อืม อืม อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีอาการนะ แล้วก็จะไม่มีอาการจนกระทั่งครบสิบสี่วันจนกระทั่งปลอดเชื้อดังนั้นกลุ่มนี้แม้จะจำนวนมากเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงๆสามารถจะดูแลตนเองได้หรือว่าดูแล
อืม
ในพื้นที่ที่เราคิดว่าจัดจัดให้ได้ก็จึงเป็นที่มาว่าถ้าสภาพบางพื้นที่ที่ค่อนข้างจะตึงตัวจริงๆในเรื่องของเตียงเนี่ยอาจจะใช้ลักษณะการดูแลที่บ้านได้หรือไม่
ค่ะ
ต้องเรียนนะครับว่าการดูแลที่บ้านของประเทศไทยเนี่ยอาจจะต่างจากต่างประเทศนิดหนึ่งเพราะว่าการดูแลที่บ้านของต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือให้ผู้ป่วยอยู่ที่บ้านเลยแต่ถ้ามีอะไรผิดปกติให้มาที่โรงพยาบาลแต่ของเราเนี่ยใช้วิธีการก็คือขอให้ใช้บ้านเป็นเสมือนเตียงของโรงพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการที่ผู้ป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ยจะมีคุณหมอไปดูแลเช้าบ่ายเย็นสองอย่างน้อยสองครั้ง จะมีอุปกรณ์การแพทย์ไปไว้ที่บ้านเพื่อทำเหมือนกับที่อยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
จะมีอาหารเอาไปให้เสมือนกับอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยต้องเดินออกนอกบ้านเพื่อไปซื้ออาหารมากิน
ค่ะ
จะมียาส่งไปให้ที่บ้านเลยเสมือนการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลดังนั้นความเป็นที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Home Isolation ของประเทศไทยเนี่ยเป็นเสมือนโรงพยาบาลเลยครับเพียงแต่ว่าขอใช้พื้นที่ที่บ้านที่อาจจะเหมาะสมเนี่ยมาใช้เป็นสถานที่พักดังนั้นการจะเลือกว่าคนไหนจะอยู่ใน Home Isolation เนี่ยต้องมีความพร้อมของทั้งผู้ป่วยความพร้อมของสถานที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เราจะอยากให้อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสีเขียวว่ายังไม่มีอาการแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
พื้นที่เนี่ยน่าจะเหมาะไม่ใช่อยู่กันครอบครัวใหญ่แล้วมีโอกาสติดเชื้อกันอย่างนี้ก็ไม่เหมาะและตัวโรงพยาบาลก็จะมีระบบไปดูแลเช่นต้องมีการทำวิดีโอคอลกันอย่างน้อยสองครั้งต่อวัน
อืม
แล้วก็เราก็จะจัดเตรียมอุปกรณ์ไปให้อย่างน้อยอุปกรณ์สองชิ้นที่เรากำหนดให้โรงพยาบาลต้องจัดให้ก็คือเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดอันนี้โรงพยาบาลจะนำไปให้ท่านบวกกับเครื่องวัดอุณหภูมิเพราะว่าวันหนึ่งท่านอาจจะต้องวัดสองครั้งแล้วก็ให้คุณหมอดูผ่านระบบวิดีโอคอลอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ อ
ส่วนอาหารืก็จะโรงพยาบาลก็จะจัดไปให้วันละสามมื้อเสมือนท่านอยู่โรงพยาบาลเลยฮะเพื่อไม่ให้ท่านบอกว่าไม่มีอาหารทานก็ต้องวิ่งออกไปข้างนอกอะไรต่างๆเหล่านี้ดังนั้นระบบนี้เป็นระบบที่เราต้องเลือกคนไข้เลือกสถานที่แล้วก็โรงพยาบาลแต่ข้อดีคือโรงพยาบาลหมอใช้จำนวนน้อยบุคลากรใช้จำนวนน้อยแต่ว่าสามารถดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นก็เชื่อว่าจะช่วยทำให้คนไข้อย่างน้อยในระหว่างรอเตียงบางท่านกำลังรอเตียงอยู่เนี่ยก็จะไม่กังวลว่าขณะนี้ได้เริ่มการรักษาแล้วอย่างเช่นวันแรกปุ๊บก็ให้ยาเลยแต่ว่าอยู่ที่บ้านคุณหมอก็นัดวิดีโอคอลกันนี้ก็ทำให้คนไข้สบายใจขึ้นว่าช่วงระหว่างรอเตียงที่อาจจะเตียงตึงตัวหน่อยหรือบางกรณีคนไข้ที่มานอนที่โรงพยาบาลแล้วสักสามวันห้าวันเจ็ดวันคุณหมอดูแล้วว่าไม่มีอาการอะไรแล้วแล้วก็จำนวนไวรัสน่าจะลดลงแล้วก็อาจจะขอให้ไปพักที่บ้านที่มีความพร้อมได้แต่ช่วงระหว่างพักที่บ้านจนครบสิบสี่วันนี้
ม ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอก็จะมี วิธีการติดตามให้อุปกรณ์ไปเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงและเมื่อครบสิบสี่วันก็ถือว่าหายก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็อยู่ที่บ้านต่อได้เลยครับ
อืม ค่ะ หมายความว่าจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลระยะแรกก่อน เพื่อให้คุณหมอประเมินอาการว่าอยู่ในข่ายสีเขียวหรือเปล่า แล้วค่อยว่ากันกับเรื่องของจะ home isolation อย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
นั่นเป็นกรณีแรกที่เราอยากให้เป็นก็คืออย่างน้อยคนไข้มาอยู่ที่โรงพยาบาลระยะหนึ่งแล้วกลับไปแต่แน่นอนมีบางกรณีเหมือนกันเมื่อคนไข้ตรวจพบว่าตัวเองบวก
ค่ะ ค่ะ
ยังหาเตียงไม่ได้เลยในอดีตเราก็ให้รอก่อนถูกไหมฮะหรือโทรไปถามแต่ตอนนี้เราจะเริ่มการรักษาเลยครับก็คือหมายความว่าขอให้ท่านอยู่ที่บ้านได้เลยแล้วเราจะมีการส่งอุปกรณ์ส่งเครื่องมือแพทย์ส่งยาอะไรไปให้ท่านเลยแล้วคุณหมอก็จะใช้ระบบวิดีโอคอลคุยกันเพื่อ
อา ค่ะ
ให้การรักษาตั้งแต่วันแรกที่พบเลยอันนี้ก็ช่วงระหว่างรอเตียงแต่อีกสักสามวันสี่วันอาจจะรอเตียงได้แล้วท่านอาจจะย้ายเข้ามาหรือท่านรู้สึกว่าอุ๊ยอยู่บ้านก็รักษาได้แล้วก็ปฏิบัติตัวได้ตามที่คุณหมอสั่งทุกประการก็อาจจะอยู่จนครบสิบสี่วันจนกระทั่งหายเลยก็ได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ เออค่ะ คุณหมอขออนุญาตถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเอาตั้งแต่วันแรกๆที่คิดว่ายังหาเตียงไม่ได้และอาจจะต้องรออยู่ที่บ้าน แต่ว่าตอนนั้นถ้าอาการมันมันเยอะขึ้นอยู่ในระดับที่เป็นไม่ใช่สีเขียวนะคะแต่จะเป็นอาจเขียวเหลือบๆเหลืองๆเนี่ยตรงนี้ก็ยังสามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาลได้ใช่ไหมคะ
จริงๆเรากำหนดให้อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์ต้องเรียนนะครับคนไข้โควิดทุกรายเรายังยืนยันอยากให้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลทุกรายเลยครับแต่เป็นแต่ว่าในช่วงรอเตียงเนี่ยจริงๆถ้าเป็นคนไข้เหลืองแล้วเนี่ยบางครั้งคุณหมออาจจะต้องจัดระบบให้เอาเขียวที่อยู่ในโรงพยาบาลกลับบ้านก่อนและเอาเหลืองที่อยู่ที่บ้านกลับมาเข้าโรงพยาบาลดีกว่าเพื่ออย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม
ดูแลใกล้ชิดกว่า ทั้งระบบนี้เราจัดให้โรงพยาบาลเพื่อให้ท่านมีความคล่องตัวขึ้นในการบริหารจัดการเตียงเมื่อเช้าเราก็ได้มีการประชุมโรงพยาบาลทั่วประเทศนะพันกว่าแห่งทั้งรัฐและเอกชนเพื่อให้ข้อซักถามให้คำแนะนำหรือว่าซักซ้อมการเบิกจ่ายการดูแลผู้ป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ครับคนไข้ที่บ้านสีเหลืองก็ขอให้มาโรงพยาบาลคนไข้โรงพยาบาลสีเขียวอยู่แล้วเจ็ดวันก็ขอให้คนไข้คนนี้กลับไปอยู่บ้านแล้วเราตามไปดูที่บ้านแทนเกิดขึ้นได้นะครับเป็นไปได้ครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอคะประเมินจากคนไข้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลในทุกในทุกรูปแบบที่เป็นกลุ่มสีเขียวถ้าสมมุติว่าใช้มาตรการนี้ พากลับไปอยู่ที่บ้านแต่ตอนนี้เตียงจะว่างขึ้นอีกประมาณเยอะขนาดไหนคะคุณหมอ
ต้องเรียนว่าขณะนี้ที่เรามีข้อมูลอยู่ที่เราค้างอยู่ในในในระบบเราที่ยังเข้าไม่ได้เนี่ยก็ประมาณพันกว่าถึง สองพัน รายนะครับอันนี้ในเขตกรุงเทพปริมณฑลหากเราสามารถบริหารจัดการนี้ได้เราก็เชื่อว่าเตียงเราก็จะกลับมาประมาณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน หรือ สองพัน กรณีของพันเตียง บวกกับถ้าเราสามารถที่จะผ่องถ่ายเตียงได้บ้างส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าจะมีเตียงกลับมาเพิ่มเติมอีก
ค่ะ
เราคงยังไม่สามารถจะบอกได้ชัดเจนว่าเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเราเชื่อว่าพันกว่าเตียงที่มีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยน่าจะรองรับสถานการณ์ที่เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ประมาณวันละ
ค่ะ
สามพัน ตอนนี้อาจจะเพิ่มเป็น สี่พัน เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะบริหารจัดการตรงนี้ได้ดีขึ้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะเริ่มต้นเลยแล้วหรือเปล่าคะคุณหมอคะตอนนี้เริ่มแล้วหรือเปล่าคะ
เริ่มวันนี้เลยครับเพราะเมื่อเช้าได้ทำความเข้าใจกับโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศแล้วโดยเฉพาะโรงพยาบาลในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่อนข้างจะมีความจำเป็นหรืออาจจะต้องใช้มาตรการนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็ได้มีการซักซ้อมแล้วแล้วก็เช้านี้จะออกหนังสือเวียนของหลักเกณฑ์การชดเชยงบประมาณของสปสช.แล้วก็ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ท่านก็จะออกหลักเกณฑ์การดูแลผู้ป่วยกรณีต้องใช้ Home Isolation ท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพท่านก็จะทำเรื่องเพื่อให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมดำเนินการได้ด้วยทั้งหมดเริ่มดำเนินการได้ในวันนี้ส่วนบางครั้งอาจจะถามว่าแล้วกรณีสิทธิประโยชน์อื่นถ้าไม่ใช่หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็จะทยอยออกหลักเกณฑ์ออกมาภายในวันสองวันนี้ครับก็เชื่อว่าจะดำเนินการได้พร้อมๆกันครับ
อืม อืม ค่ะทีนี้ในรายละเอียดค่ะสงสัยนิดนึงว่าอันนี้จำเป็นจะต้องเป็นคนไข้ที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลไหมคะสมมุติว่า กักตัวรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วมันเกิดวันดีคืนร้ายอาการมันแย่ขึ้นมาจะได้ไปโรงพยาบาลได้ทันระยะทางระหว่างบ้านกับโรงพยาบาลที่จะไปถึงได้อย่างรวดเร็วเนี่ยอันนี้มีข้อกำหนดด้วยไหมคะ
จริงๆไม่ใช่เป็นข้อกำหนดเพียงแต่ว่าสภาพบ้านต้องพร้อมที่จะลักษณะทำเป็นลักษณะโรงพยาบาลได้อย่างเช่นไม่ได้มีคนอยู่มากจนกระทั่งคนป่วยเนี่ยจะมีโอกาสไปติดเชื้อคนในบ้านอาจจะอยู่หนึ่งคนสองคนพอถ้าอยู่มากกว่านี้อาจจะไม่ได้ระยะทางคิดว่าไม่น่าเป็นประเด็นมากเพราะว่าถ้าเกิดมีการรุนแรงเพราะว่าคุณหมอจะต้องไปดูคนไข้อย่างน้อยวันละสองครั้งเนี่ยอาการเปลี่ยนแปลงในช่วงแปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าเราสามารถจะวัดได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราให้เครื่องวัดออกซิเจนเนี่ยทุกคนท่านวัดถ้าต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เราเชื่อว่ารถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยสามารถวิ่งไปถึงและนำคนไข้มาได้ทันแต่อะไรก็ตามนะครับการดูแลผู้ป่วยส่วนนี้ถ้าหากเรามีเตียงว่างเมื่อไหร่ก็จะนำเข้ามาทันทีเลยก็ได้ไม่ต้องรอเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมผู้ป่วยด้วยอะไรด้วยเพราะเราเข้าใจฮะบางท่านเนี่ยอยู่บ้านไปสามวันเจ็ดวันไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยเวลาคุณหมอเชิญมาโรงพยาบาลตอนนั้นอาจจะขออนุญาตว่าขออยู่บ้านต่ออีกเจ็ดวันก็ครบแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าการอยู่บ้านบางครั้งเนี่ยสะดวกกับการที่อยู่โรงพยาบาลแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราพูดถึง Home Isolation เนี่ยเราคิดว่าการเราไปปล่อยคนไข้อยู่กับบ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่มาตรการของเราวันนี้เริ่มรักษาทันทียาทุกชนิดให้ทันทีอาหารส่งไปที่บ้านทันทีอุปกรณ์การแพทย์ส่งไปที่บ้านพร้อมดังนั้นจึงไม่ค่อยแตกต่างกับการดูแลที่บ้านกับโรงพยาบาลเพียงแค่เป็นเครื่องสถานที่เท่านั้นเองครับ
อืมอืม ค่ะ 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 งั้นลองคิดสถานการณ์นะคะเพราะคิดว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นว่าพอรู้ว่าทางคุณหมอทางกระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้มีการทำ Home Isolation ได้แล้วอาจจะมีผู้ติดเชื้อบางคนพอทราบผลแล้วว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ยก็ถ้าไม่มีอาการก็เลยอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ได้มีคุณหมอคอยมาตรวจเช็คอาการทุกวันสองครั้งเหมือนกับที่เข้าระบบแบบนี้ คุณหมอคิดว่าตรงนี้จะมีปริมาณมากขึ้นยังไงเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นที่มียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันแล้วมันก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะคะแต่ว่าหลังจากนี้เมื่อมีการอนุญาตให้ให้รักษาตัวเองได้ที่บ้านแล้วเนี่ยจะมีกรณีแบบนี้เพิ่มขึ้นมากหรือเปล่าแล้วเราจะป้องกันยังไงเพื่อที่จะไม่ให้อาการของผู้ป่วยที่อาจจะอยู่บ้านแหละแต่ไม่ได้เข้าระบบแล้วคุณหมอไม่ทราบในในตัวเลขตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ครับจริงๆเราคิดตรงกันข้ามนะครับเราคิดว่ามาตรการนี้จะยิ่งทำให้ผู้ป่วยที่ต้องอยู่บ้านเนี่ยได้รีบปรึกษาแพทย์เร็วขึ้นเพราะเราอนุญาตให้อยู่ได้
อืม
แต่ว่าในอดีตที่ท่านอยู่เนี่ยท่านอาจจะทดลองเองว่าทำเองโดยที่ไม่มีความรู้ทางการแพทย์ดังนั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับถ้าหากท่านเจ็บป่วยยังไงท่านต้องติดต่อโรงพยาบาลโรงพยาบาลจะพิจารณากับท่านเองว่าท่านสมควรจะอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่บ้านหรือไม่อย่างนั้นท่านโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์ก็ได้นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็จะช่วยพิจารณาให้ทั้งหมดบนอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของผู้ป่วยการที่ดูแลตนเองโดยที่ไม่มีการปรึกษาแพทย์อาการเปลี่ยนแปลงบางทีมันรวดเร็วมากต้องเรียนว่าแม้ท่านเพียงแค่ติดต่อโรงพยาบาลหรือระบบของเราเนี่ยจะมีโรงพยาบาลหรือหมอหมอไปดูแลซึ่งก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่เชื่อว่าผู้ป่วยที่ท่านทราบข่าวนี้ท่านจะดูแลตัวเองเพราะว่าเราไม่ใช่ดูแลเพียงแค่ท่านอยู่บ้านนะครับยาที่เราจำเป็นต้องให้เราจะส่งไปอาหารที่จำเป็นต้องให้วันละสามมื้อก็ส่งไปเครื่องมือแพทย์ที่จำเป็นต้องให้ก็จะส่งไปที่บ้านคุณหมอก็จะตามท่านทุกวันอย่างน้อยเช้าเย็นเป็นอย่างต่ำเชื่อว่าระบบเนี้ยทุกคนที่จะอยู่บ้านเนี่ยน่าจะอยากได้มากกว่าที่จะอยู่ด้วยตัวเองและรักษาด้วยตัวเองที่ไม่ไม่มีความรู้เพียงพอครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมหมายความว่าถ้าพบว่าตัวเองติดเชื้อมีผลออกมาเป็นบวกหนึ่งสามสามศูนย์โทรพูดคุยประสานแล้วสามารถที่จะ พูดคุยกับเรื่องของความสมัครใจ Home Isolation กับทางสายด่วนได้เลยไหมคะคุณหมอคะ
ได้เลยครับทั้งหมดต้องเรียนว่าหากท่านสงสัยและมีติดเชื้อใดๆเนี่ยกรุณาอย่าดูแลตนเองที่บ้านโดยที่ไม่ปรึกษา ใดๆเลยนะครับอย่างน้อยสถานที่ตรวจท่าน
ค่ะ
หากเป็นโรงพยาบาลท่านคุยกับโรงพยาบาลหากเป็นที่ตรวจที่ไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลและไม่ทราบจะปรึกษาที่ไหนท่านกรุณาโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงการจะอยู่ Home Isolation หรือไม่ขอให้เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างผู้ป่วยกับแพทย์ที่จะมาดูแลท่านตลอดช่วงที่ท่านเจ็บป่วยตรงนั้นเพราะเมื่อเหตุการณ์เกิดท่านมีความรุนแรงอย่างไรก็ตามโรงพยาบาลยังคงต้องเตรียมระบบบริการเพื่อรองรับท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะมีประเด็นหนึ่งค่ะคุณหมอที่หลายคนที่เอ่อเห็นระบบนี้แล้วค่อนข้างกังวลว่า วินัยของคนที่กักตัวเองรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยจะรักษาวินัยกันได้เต็มที่ไหมจะอยู่แบบไม่ออกไปไหนเลยสิบสี่วันจะทำได้ไหมจะมีการตรวจสอบหรือมีมาตรการอะไรที่ที่จะจะมาดูแลตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
จริงๆเข้าใจว่าหลายโรงพยาบาลอาจจะใช้ ทางด้านเทคโนโลยีเข้าไปช่วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องคิดว่าเรื่องเรียนว่าคือจิตสำนึกหรือว่าคนป่วยเองจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดต้องเชื่อก่อนนะครับทุกคนไม่มีใครอยากป่วยเมื่อป่วยแล้วก็อยากจะให้ความร่วมมือกับแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความตั้งอกตั้งใจจะดูแลท่านอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
อย่างเดียวที่เราคิดว่าจะเป็นประเด็นในการที่ทำให้ท่านอยู่บ้านไม่ได้คือเรื่องไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มีสิ่งต่างๆที่เราก็พยายามจัดให้ถึงแม้จะเป็นความไม่สะดวกของภาครัฐที่ต้องไปดูแลแต่เราเชื่อว่าถ้าหากได้จัดตรงนี้ให้แล้วเนี่ยโอกาสที่ผู้ป่วยจะไม่ให้ความร่วมมือหรือออกไปซื้ออาหารไปซื้อของต่างๆก็จะลดน้อยลงตอนนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับผู้ป่วยที่
อืม
หากจะใช้ระบบนี้จริงๆก็ขอความร่วมมือไม่ใช่ประโยชน์กับตัวท่านเองเท่านั้นประโยชน์กับสังคมชุมชนคนรอบข้างเพราะเพียงแค่สิบสี่วันหากท่านให้ความร่วมมือเนี่ยเมื่อท่านผ่านไปมันก็จะหายก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติก็เชื่อว่าถ้าผู้ป่วยเข้าใจน่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือเป็นเบื้องต้นครับไม่อยากไม่ควรจะใช้เป็นมาตรการบังคับครับ
ค่ะ อ๋อไม่ถึงขนาดต้องไปสุ่มเคาะประตูบ้านอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงๆระบบนี้เราเราอยากให้แพทย์เนี่ยมีเวลาดูแลผู้ป่วยเยอะๆและไม่ควรใช้วิธีการอย่างนั้นแต่ว่าการส่งอาหารอะไรก็อาจจะไปช่วยดูแลไปไปถามไถ่ต่างๆก็ยังยืนยันนะครับว่าต้องยึดบนฐานว่าผู้ป่วยทุกคน
ค่ะ
จะให้ความร่วมมือแล้วก็ตามคำแนะนำของแพทย์หากท่านสงสัยแพทย์ วิดีโอคอลมาท่านก็ซักถามได้เลยว่าท่านทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้ให้ความร่วมมือกันอย่างดีอย่างนี้ก็เชื่อว่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปอย่างรวดเร็วครับ
ค่ะคุณหมอคะคุณหมอพอจะให้ข้อมูลเป็นการประเมินเบื้องต้นได้ไหมคะเผื่อว่าคุณผู้ชมเองก็จะต้องวางแผนล่วงหน้าเผื่อวันใดวันหนึ่งเราติดโควิดขึ้นมาเราจะได้ประเมินตัวเองว่าเอ๊ะฉันพร้อมสำหรับการรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถประเมินเบื้องต้นได้ยังไงว่าเราอยู่ในกลุ่มที่สามารถทำได้หรือเปล่าค่ะ
ครับจริงๆง่ายๆเลยครับก็คือลักษณะบ้านของเราหากมีคนอยู่จำนวนมากเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่าไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าจะไปติดกันได้แต่หากเราอยู่หนึ่งคนสองคนแล้วมีห้องแยกต่างหากชัดเจนอันนี้ค่อนข้างจะในแง่สภาพเนี่ยเป็นไปได้กับอันที่สองคืออาการที่เราเป็นหากอาการที่เราเป็นเป็นลักษณะสีเขียวและเรามั่นใจว่าเราให้ความร่วมมือกับแพทย์ผู้รักษาได้และเราให้ความร่วมมือในการตรวจติดตามได้ใช้ออกซิเจนแซตวัดอุณหภูมิได้เป็นก็มีโอกาสที่เราจะใช้ระบบนี้ได้
อืม ค่ะ
ก็ขอให้มั่นใจว่าเตรียมความพร้อมคือบ้านของเราบวกกับตัวของเราและถ้าโรงพยาบาลแนะนำหรือว่ามีการตกลงกันว่าสามารถดำเนินการนี้ได้ก็ท่านก็อาจจะเป็นหนึ่งผู้หนึ่งที่หากมีความจำเป็นต้องใช้ระบบนี้บ้านท่านอาจจะเป็นสถานพยาบาลอย่างหนึ่งที่ดูแลได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะเห็นในข่าวบอกว่าได้ก่อนที่จะมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการเนี่ยได้เคยมีการทดลองกับผู้ป่วยที่ราชวิถีแล้ว ผู้ป่วยกลุ่มนั้นเนี่ยพอมีการทดลองใช้ระบบนี้แล้วมีมีปัญหาหรือมี ข้อบกพร่องอะไรที่คิดว่าน่าจะเอามาปรับปรุงพัฒนากันต่อไปไหมคะ
ครับก็จะมีส่วนที่ทำไปแล้วเข้าใจว่ามีสิบแปดรายนะครับแล้วก็มีสองรายเนี่ยจากเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองก็มีการนำเข้าโรงพยาบาลสิ่งที่คิดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพิ่มเติมก็คือต้องมีระบบติดตามอย่างใกล้ชิดและทำความเข้าใจกับผู้ป่วยแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ยบางบ้านติดเชื้อทั้งบ้านก็อยากจะอยู่ทั้งบ้านหมด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็อาจจะต้องมาปรับกลวิธีว่าที่ที่เมื่อกี้เรียนไปว่าอาจจะอยู่
อืม
หนึ่งถึงสอง คนแต่ทั้งทั้งครอบครัวติดหมดแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ในการที่จะใช้บ้านเป็นสถานที่รักษาพร้อมกันทั้งครอบครัวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมีแม่มีลูกมีซึ่งเด็กเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญที่สุดต่อการตัดสินใจเคลื่อนย้ายหรือว่าการตัดสินใจจะรักษาที่ไหนตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ทำให้หมอผู้ทำการรักษาเนี่ยอาจจะเป็น
อืม อืม
ส่วนพิจารณาอันหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามกติกาเราเนี่ยให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ด้วยเพราะบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ติดแล้วลูกติดด้วยการเคลื่อนย้ายเนี่ยก็ลำบากมากๆก็อาจจะขอให้อยู่ที่บ้านได้ครับ
อืม อืม ค่ะผู้สูงอายุนี่ไม่ควรที่จะใช้วิธีการนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีแดงได้ยังคงแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ผู้สูงอายุจะขอให้เข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเบื้องต้นก่อนครับ
อืมค่ะโอเคทีนี้พอมาใช้วิธีการนี้ในการจะแก้ไขปัญหาเตียงในโรงพยาบาลที่ที่มันค่อนข้างที่จะวิกฤตในบางพื้นที่ตอนนี้ปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพบว่าในบางโรงพยาบาลไม่มีการไม่ยอมตรวจโควิดให้กับผู้ที่มีความเสี่ยงเพราะเกรงว่าเดี๋ยวถ้าตรวจแล้วไม่มีเตียงในการรักษาพอมีมาตรการนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณหมอจะ คิดว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ก็เชื่อว่าตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาว่าหากพื้นที่บางแห่งที่บอกว่าไม่ไม่อยากตรวจเพราะว่ากลัวว่าพบผู้ป่วยบวกแล้วเนี่ยจะไม่มีเตียง โอกาสในการดูแลผู้ป่วยที่บ้านหรือตอนนี้เราก็จะขยายไปดูแลในชุมชนด้วยเนี่ยนะครับก็จะทำให้โรงพยาบาลลดแรงกดดันลงไปว่าถ้าตรวจแล้วจะต้องเอ่อหาเตียงในระบบของตนเอง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้การเข้าถึงการตรวจเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นก็เห็นใจโรงพยาบาลหลายแห่งนะครับเพราะว่าบางทีตรวจเจอแล้วไม่มีเตียงจริงๆก็ไม่ทราบจะอธิบายต่อผู้ป่วยอย่างไรแต่น้อยถ้าเรามีมาตรการนี้ซึ่งเป็นมาตรการที่ทางรัฐได้พิจารณากันอย่างรอบคอบและออกกติกาให้โรงพยาบาลเข้าใจวิธีปฏิบัติอย่างชัดเจนไม่มีอะไรผิดพลาดทางการแพทย์ที่จะไม่สามารถทำได้แล้วเนี่ยก็ทางโรงพยาบาลก็จะมีความมั่นใจก็เชื่อว่าจะกลับมาตรวจกันอย่าง
อืม ค่ะ อืม
ค้นหาเชิงรุกกันมากขึ้นเพราะว่าเมื่อบวกเมื่อพบผลบวกก็มีวิธีการรักษาหลากหลายที่ให้ความทั้งความสะดวกกับผู้ป่วยแล้วก็ความเหมาะสมกับสถานการณ์ได้ด้วยครับ
ค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตถามถึงเรื่องของงบประมาณ เพราะว่าตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดเนี่ย สปสช.ก็ใช้งบประมาณกันมากในการที่จะดูแลผู้ป่วยให้ได้อย่างดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ถือว่างบประมาณตรงนี้เพียงพอหรือเปล่าในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโควิดหลังจากนี้ไปอะค่ะ
ครับตั้งแต่มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยจนถึงวันนี้เราใช้งบประมาณไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับแล้วก็ต้นเดือนนี้เราก็ได้ของงบประมาณเงินกู้เพิ่มเติมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อย กว่าล้านก็ขณะนี้งบประมาณมาแล้วนะครับเรื่องงบประมาณขณะนี้ไม่ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไรเพราะเราถือว่ามีความจำเป็นต้องใช้แล้วก็เราบริหารงบประมาณค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับถ้าหากมีความไม่เพียงพออย่างไรก็คงจะต้องทำเรื่องเสนอต่อท่านรัฐมนตรีทางรัฐบาลเพื่อพิจารณาต่อไปแต่ก็มั่นใจนะครับขณะนี้งบประมาณยังมีเพียงพอครับผม
ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณหมอตอนนี้อาจจะมีหลายคนที่เห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปสรุปว่าระบบสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยมันล้มเหลวแล้วมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ จริงๆอยากให้คุณหมอสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อต้องเรียนนะครับว่าระบบของเราเนี่ยยังเป็นระบบที่สามารถดำเนินการได้แล้วก็มาตรการทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในการควบคุมในระดับหนึ่งแต่บางพื้นที่ที่อาจจะมีความจำเป็นหรือมีความตึงตัวก็ด้วยเหตุที่จำนวนผู้ป่วยค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ยังคิดว่าสามารถจะบริหารจัดการได้นะครับด้วยการใช้มาตรการทางการแพทย์ระบาดวิทยามาช่วยกันคิด อย่างเช่น Home Isolation ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่เราได้เตรียมไว้นานมากนะครับแต่เพียงแต่เรายังไม่ได้นำมาใช้เพียงแต่เมื่อสถานการณ์พร้อมหรือว่ามีความจำเป็นเราก็นำมาตรการต่างๆมาใช้ในทางการแพทย์ก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอเรียนนะครับว่าบางครั้งการที่มีผู้ป่วยมากๆก็มีความล้าของบุคลากรหรือบางส่วนบุคลากรติดเชื้อด้วยก็อาจจะทำให้กำลังคนของด้านสาธารณสุขเราลดลงไปอันนี้ก็อาจจะมีบ้างที่ทำให้เกิดสภาพที่ค่อนข้างตึงแต่อะไรก็ตามใน
ค่ะ
ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดเราก็พยายามจัดให้ยังมีประสิทธิภาพสูงสุดยังไม่อยากให้ใช้คำว่าล้มเหลวนะครับเพียงแต่ว่าการบริหารจัดการขึ้นอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงแล้วก็เชื่อว่ามาตรการที่ออกมาที่เหมาะสมและสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นเมื่อเช้าที่คุยกันกับโรงพยาบาลทุกแห่งก็ได้มีการให้กำลังใจกับทุกโรงพยาบาลนะครับว่าขณะนี้ถึงแม้จะมีความลำบากนิดนึงแต่ว่าเราได้มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยก็เชื่อว่าขวัญกำลังใจเนี่ยมีความยังดีอยู่สามารถที่จะดำเนินการไปได้และผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณหมอแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีค่ะเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.จำเบอร์นี้เขาไว้นะคะหนึ่งสามสามศูนย์ค่ะมีปัญหากับเรื่องของสุขภาพเรื่องของการหาเตียงหรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่อง Home Isolation หนึ่งสามสามศูนย์ ช่วยคุณได้นะคะหมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะดิฉันนันทิยาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ